สวัสดีครับเสาร์นี้อยู่กับบ่าวหนุ่มสายเลาะฟาร์มนะครับผมนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผมมา เบิ่งกันนะครับวันนี้นะครับเสาร์นี้อยู่บ้านนะครับบรรยากาศดีๆนะครับฝนเพิ่งเซาตกนะครับ นะครับจะพามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ นะครับเริ่มจากพ่อพันธุ์นะครับเนาะ เค เอ็ม ซี นะครับผมนะครับ เค เอ็ม ซี นะครับ กำลัง แมบไข่นะครับผมกำลังอยู่ไข่นะครับ แล้วก็ นะครับมามาเบิ่ง แล็กเซตนะครับผมหลังจากไป ทดสอบร่างกายนะครับตอนนี้ก็ตัวเขาผสมนะครับอยู่ในกรงผสมเรียบร้อยนะครับกับตัวเมียนะครับ นี่นะครับสวยๆตัวใหญ่ๆนะครับผม ครับผม อากาศโดยรอบนะครับ แล้วก็เมื่อนี้นะครับผมส่ง เค เอ็ม ซี นะครับ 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 เค เอ็ม ซี นะครับตอนนี้ลงลงไต่นะครับลงไต่ นะครับลงไต่นะครับไปจังหวัดปัตตานีนะครับ ปัตตานีตอนนี้ไป อ่าชลบุรีนะครับชุดนี้ไปชลบุรี นะครับผมแล้วก็อีก อีกชุดนะครับ นะครับ นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ไป ร้อยเอ็ดนะครับผมเมื่อนี้เดินทางไปสามสถานที่นะครับผม นะครับในภาพมาเบิ่งนะครับแล็กเซตหน่อยนะครับนะครับ กำลังกินอาหารนะผมกำลังกินอาหารนะครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับผม แล้วก็มาเบิ่งอีกชุดนะครับผมนะครับตอนนี้ ผมครับอยู่ในกระป๋องเงี้ยนะครับอันนี้ เค เอ็ม ซี นะครับผม เค เอ็ม ซี เป็น อ่า พอสายวิ่งนะครับบวกแม่สายวิ่งนะครับชุดนี้ครับชุดนี้ครับอ่า นะครับก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ พอสายวิ่งแม่สายวิ่งที่กันนะครับ เค เอ็ม ซี นะครับชุดนี้ครับ ชุดหนึ่ง นะครับผมตอนนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับผมแล้วก็เมื่อนี้จะ ทำการ จัดส่งนะครับผมสามกล่องนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในกล่องอนุบาลนะครับผม นี่นะครับนกเขาแขกยังเลี้ยงอยู่ครับตอนนี้ก็ เค เอ็ม ซี นะครับผมตัวนี้ เค เอ็ม ซี บอกแม่สายผลคู่นะครับ นะครับมาเบิ่งนะครับผมอันนี้เป็น แล็กเซตนะครับแล็กเซตหน่อยนะครับตัวนี้ เป็นลูกโทนนะครับลูกโทนนะครับ ครับผมลูกโทนนะครับ นะครับไข่ใบเดียวนะครับผมโทนไข่ใบเดียวนะครับ นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นแล็กเซตหน่อยนะครับผมนะครับ กำลังฟักนะครับผมกำลังฟักอยู่นะครับ นะครับบรรยากาศโดยรวมฟาร์มนะครับเนาะ ยาวนะครับผม มื่อนี้บ่ได้ไปต่อนกนะครับก็ได้ ทำการจัดเตรียม กล้องเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะไป ร้อยเอ็ดนะครับผมไปร้อยเอ็ดนะครับเป็น เล็กซัสนะครับ สายวนคู่นะครับผม แต่ก็ตัวนี้ ตัวนี้จะไป จังหวัดปัตตานีนะครับดินแดนใต้นะครับผมแล้วก็มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะไปเป็น ลง ชลบุรีนะครับผมลงชลบุรีนะครับทั้งหมดสามกล่อง นะครับเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไป แพ็คของครับผม นะครับ ครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม